เข้ามา มารถบัส ท่าในเลย ท่าในเลย มาแล้วหนึ่งคันรถบัสเนาะพี่น้องห้วยโอน พี่น้องสุราษฎร์ เข้าท่าในเลย เข้าท่าในเลย เข้าแค่ เข้าแค่ เชิญครับผม
แม่บอกว่าถ้า
เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายรูป
ให้ฝนมันตก
น้องจะได้ค่อยมาถ่ายรูป
พอน้ำเต็มบ่อ อีล้อมเรือนหอพึ่งยก
เชิญครับ เชิญครับผม
เรือนหอ
พี่น้องห้วยโอนอาจจะถามว่าเจ้าสาวคนไหนครับผม เจ้าสาวคุณชบาย้อยครับผม นี่พี่น้องเราห้วยโอน และโต๊ะครู โต๊ะครูพอเห็นลูกศิษย์กลับมาดีใจเนาะ โต๊ะครูสาดแต่มาอยู่นี่ ลูกพี่น้องเรา เขาแกรักเขา เราแกรัก พี่น้องเขาใน เนาะ ญาติๆ มาจากห้วยโอนครับผม แต่เดี๋ยวผมมาจะปรับเป็นทีกับเจ้าสาวเนาะ ตอนนี้เจ้าสาวนั่งเหงาคนเดียว ไม่รู้เจ้าบ่าวไปไหน พี่น้องห้วยโอนมาหนึ่งคันรถบัสครับผม เชิญครับผม เชิญครับผม พี่น้องเรามาจากห้วยโอน
แม่หลอกเจ้าบ่าวคนยาก เปลี่ยนใจจำพราก จากไปกับชาย
ขอบคุณพี่น้องห้วยโอนทุกคนเลยครับผม เชิญ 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 เข้าไปเลย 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 เลย ช่วยยกข้าวป้ายีด้วย ยังป้ายีอยู่คนเดียวเลยตรงนี้เลย ช่วยเลย ป้ายีด้วย พี่น้องเราห้วยโอนเพิ่งถึงมานะครับผม ดูป้ายีด้วยนะครับ ตอนนี้มีป้ายีอยู่คนเดียว
บุฟเฟ่ต์ เห็นนึกว่าเป็นกำลังใจ เป็นกำลังกายให้กับทุกคู่นะ คือยกขึ้นไป ช่วยกันยกกันมาเองก็ได้ ไม่โบะแล้วครับ ไม่โบะ ไม่โบะ ช่วยเหลือตัวเองนะ เพียงแต่เราผ่อนคลายอิริยาบถนะ ผ่อนคลายอิริยาบถสักนิดนึง เพื่อให้อาหารเนี่ยลงท้องมากๆ เราช่วยกันยกกันเองนะ ยกกันเองจะได้กินเร็วขึ้น สำหรับผู้ที่อิ่มแล้วเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ดินเอาแล้วมันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ดินเอากูเสร็จแล้ว เรียบร้อย นั่นเลยครับ ช่วยเหลือตัวเองดีที่สุดเลยครับ เพราะตอนนี้คือเด็กเป็น